มีนาว สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับโมอีกแล้วนะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้โมจะพาทุกคนนะคะ มากินตำตำกันบ้างนะคะ วันนี้เสนอเมนูตำมั่วกุ้งสดสุกละกันเนาะ ก็จะมีกุ้งสดสุกแล้วก็แคบหมูนะคะตำใส่มะละกอขนมจีน โมก็เลยเรียกว่าเป็นตำมั่วละกันนะ ใส่แบบพริกสดพริกแห้งพริกป่นไปด้วยแบบแซ่บๆเลยรวมกัน ผักมันก็จะมีผักชะอมเพื่อนซีแล้วก็ผักคอสนะคะ นี่เขาเรียกว่าผักคอสนะคะ เพื่อนๆเห็นถามเข้ามากันนะ ตอนแรกโมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไปถามแม่ค้านะ จะได้มาตอบเพื่อนๆถูกนะคะ มากินเลย ขั้นตอนแรกเราก็จะซดน้ำแบบนัวๆเลยอะแซ่บอะหอมกลิ่นพริกป่นนะ กับพริกแห้ง หิวแซ่บกุ้งสุกแซ่บมากเลยทุกคนแซ่บมาก แล้วขนมจีนอะโมชอบอยู่แล้วอะ
โอ้ยน่ากินจังเลย
อุ๊ยไม่อยากให้พูดอะใส่กุ้งลงไปด้วยนะทุกคน
ว้าว
นี่
เอา
ไม่อยากรักแล้ว
<laughs>
เอาใหม่ เห็นไหมเนี่ย เต็มปากเต็มคำ
เอาน้ำได้ไหมคะ ส้มตำก็ต้องกินคู่กับเป๊ปซี่สินะ
น้ำ มาทุกคนจานใหญ่มากเลยนะ จานใหญ่หน้าก็ใหญ่แข่งกัน แซ่บทุกคน เพื่อนๆได้อะไรกินกันวันเนี้ย ส่วนโมตำมั่วนี่แหละ เข้ามาสิคะ ตีน้อง
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เพิ่งตื่นครับ ไหน กินไหม นี่ก็คือใส่พริกป่นด้วย
อร่อยไหม
อร่อยดิ ข้าวมื้อที่เท่าไหร่ของเธอ
มื้อที่2ค่ะ
มื้อแรกของเขา
แสบท้องเลยใช่ไหม
ดูกับเธอกระเพาะเขาแข็งแกร่งแล้ว โอ้บรรยากาศ
อโมซื้อกับข้าวมาไว้ให้นิวอยู่นะ
นี่ก็คือกินสุกๆมั่งเหรอ
เดี๋ยวคลิปหน้าก็อาจจะกินดิบอีก
ว้า
อร่อยจริงๆ จานนี้เหมาะสำหรับประมาณ 3-4-5 คน
กุ้งสุกก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม อร่อย อันนี้จะมาคุยเรื่องอะไรกันคะ
ไม่มีเรื่องคุยแล้ว โห คลุกขึ้นมานี่แบบแซ่บๆเลย น้องมาหมดไหม
หมด
กินจุเลย
ใช่
น้องหน้ากลมขึ้นทุกวันแล้วนะ
ต้องโบ
ออกกำลังกายได้ไม่กี่วันเท่านั้นแหละ ใช่ไหม แล้วก็เลิกออก แล้วก็มาพุงออกต่อ
เลิกออกตั้งแต่จุ้งเข้ามา
<laughs>
เพราะว่าต้องดูแลจุ้ง
เขาว่าอะไร ตอนออกกำลังกายจุ้งก็มากวนใช่ไหมแต่มันก็น่ารักเธอก็ไปเล่นกับมันต่อ
อืม ก็คือไม่มีสมาธิ
น้องทำรสชาติไม่เหมือนเดิมนะวันนี้เขารู้สึกว่า มันหวานน้อยอ่ะใช่ไหม
หวานน้อย
หวานน้อยแล้วก็มีความคล้ายยำขนมจีนอ่ะ
เหรอ
ยำขนมจีนที่เขาทำกันยำขนมจีนแล้วก็ใส่พริกป่นแล้วก็
อืม
ใส่ปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย รสชาติอ่ะมีความคล้ายยำขนมจีน
อืมเขาก็รู้สึก
แต่ว่ารวมๆมาอร่อยปกติ เธอจะไม่ทำหวานน้อยขนาดนี้
อืม
จะมีรสหวานให้แบบกลมกล่อมแบบ เด็กกินอร่อยอ่ะ
อืม กินพริกด้วยเหรอ
อันนี้คือแซ่บแบบ แซ่บเหมือนพวกร้านขายอ่ะ เหมือนไม่ใช่ฝีมือเธออะ
อืม
ไปซื้อมาปะเนี่ย
ก็ตำให้ดูอยู่
<laughs>
ไอ้ตี
อืมรสชาติไม่เหมือนฝีมือเธอเลย แต่เนี้ยจริงนะ เหมือนลายเซ็นเธอหายไปอ่ะ
อืม
แต่ว่าถามว่าอร่อยไหมอร่อยเขาว่า หมดอ่ะ
กินกับหนังหมู หนังหมูกรอบ เข้ากันมาก
มาเล่าอันนี้ให้ฟังอีกรอบดีกว่ามีน้องๆถามมาว่า เราสองคนเจอกันได้ยังไง เราเคยเล่าให้ฟังใน Q&A แรกนะ
แต่ว่ามีคนถามมาบ่อยมากเลยเนาะ
ใช่
ไอ้ที่เจอกันได้ไงเนี่ย
แต่ว่าวันนี้เราก็ไม่มีอะไรจะพูด
ก็เดี๋ยวเล่าย้อนไปเผื่อแบบคนใหม่ๆเข้ามาอาจจะยังไม่ได้ดู Q&A
กินไปคุยไปยังไงก็สามารถย้อนไปดู Q&A 1 กับ 2 ได้นะเราทำมา2ไม่รู้จะมี3อีกหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วอะ
เพราะว่าโมกับนิวก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมๆอ่ะ ก็คือเหมือนที่แบบตอบคำถามไปอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะ เราเจอกันได้ยังไง
เมื่อประมาณ ย้อนความไปเมื่อ30ปีที่แล้ว
30ไกลไปไหมตี
ประมาณ3 ปีที่แล้ว นิวอ่ะจะไปเล่นดนตรีอยู่ที่ร้านร้านหนึ่งซึ่งแถวนั้นนะมันเป็นแบบมันดีมากเลยเนาะก่อนจะโดนปิดอ่ะก็คือสำหรับคนเที่ยวกลางคืนในสมุทรปราการเลย เนี่ยสมมติว่าความใหญ่เท่าจานนี้แล้วกันแล้วมันก็จะมีแบบเป็นล็อกล็อกล็อกของแบบเป็นพวกร้านเหล้าอ่ะสมัยก่อนนิวเล่นอยู่เวิร์กแถวนั้นนะเล่นร้านนี้เสร็จอีกวันนึงก็ไปเล่นร้านนู้นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบวัยรุ่นมาเที่ยวเยอะมากในย่านนั้นอ่ะแล้วทีเนี้ยก็ไปเจอโมที่ร้านร้านหนึ่งไง
อืม
ในตอนที่นิวเล่นดนตรีอยู่ สมัยนั้นอ่ะเธอยังทำงานประจำอยู่เลยใช่ไหม ทำงานโตโยต้าปะ แล้วก็มากับแก๊งเพื่อนแล้วเขาจำได้แรกๆอ่ะเธอจะใส่ชุด ถ้าเกิดเป็นนักเรียนเขาเรียกว่าเหมือนชุดพละ
อืม
ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นของโตโยต้าก็คือมันเป็นชุดยูนิฟอร์มแบบยังไงอ่ะเหมือนชุดพละเขาเรียกว่าอะไร
เสื้อโปโลปะ
เดี๋ยวแปะรูปไป นั่นแหละโมก็จะมาประจำแบบ บ่อยแหละแต่ว่านิวอ่ะจะไม่เหมือนวงอื่นเพราะว่าเวลานิวร้องเพลงอ่ะนิวจะเน้นเพลงสากลไงเพราะว่านิวชอบ
แล้วตอนนั้นนิวคือนิวผมยาวถึงหลังเลยนะทุกคน
ใช่ผมยาวถึงหลังด้วย
แล้วเมื่อก่อนโมก็
เฮ้ยเจอกันแรกๆผมเขายังถึงแค่นี้แล้วเราคบกันไปค่อยยาวจำไม่ได้เหรอ
เหรอ เออใช่
เฮ้ยมั่วแล้ว
เอ้ย เขาจำภาพได้แต่ตอนที่เธอผมยาวตอนแรกๆไง เขาจำภาพไม่ได้ตอนที่เธอเท่านี้จริงๆนะ
<laughs> วงอื่นแถวนั้นอ่ะเขาไม่ค่อยร้องเพลงสากลกันเนี่ยเนาะข้อ
ก็มีบ้างแต่ว่าส่วนมากเธอจะร้องประมาณเกิน50%
ร้องจนโดนร้านด่าเขาบอกให้ร้องเพลงไทยเพราะว่าเข้าใจแหละว่ากลุ่มเป้าหมายเขาว่าเออนะก็ฟังเพลงไทยเพลงตลาด ก็เลยประทับใจเพราะว่าโมอ่ะร้องตามได้นะเพลงสากลหลายๆเพลงที่นิวร้องอ่ะ
แล้วก็แต่
เป็นในไม่กี่คนแต่ว่าก่อนที่จะ มองเห็นว่าโมร้องตามได้เขาอ่ะปิ๊งเธอตั้งแต่แรกเห็นเลยนะว่าคนนี้แบบ แม่ของลูกอ่ะ
จริงเหรอทำไมถึงคิดอย่างนั้น
<laughs> จริง เขาไม่รู้เขาเห็นเธอครั้งแรกเขาแบบปิ๊งเลยอะ ปิ๊งแบบปิ๊งจริงๆเลยอะ
แล้วตอนนั้นมีแฟนไหม
ตอนนั้นคือยังเจ้าชู้อยู่ล่ะแบบคบคุยหลายคนอยู่
ไอ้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 
<laughs>
ไอ้คนหลอกลวง
เวลาถ้าเรายังไม่เจอคนที่ใช่อ่ะเราก็จะไม่หยุดนะ
คือส่วนตัวโมอะเป็นคนที่ชอบเพลงสากลนะ
อืม
คือแบบฟังเวลาจะเปิดเพลงฟังอย่างเงี้ยก็คือต้องสากลขึ้นก่อนอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับแบบว่าไลฟ์สไตล์เราอะเหมือนกันว่าเราอะชอบฟังเพลงสากลอะไรเงี้ย
แล้วเวลาเราเจอคนที่เราชอบจริงๆอ่ะนิวอ่ะก็จะไม่กล้าเข้าไปจีบหรอกนะเจอกันอยู่ประมาณหลายวันอ่ะแบบวันนี้นิวไปเล่นใช่ไหม เจออีกแล้วโมมาอีกแล้ว
แล้วโมแบบคือไปทุกวันน่ะคือขี้เมาอ่ะกับเพื่อนอ่ะไปทุกวันน่ะเรื่องงาน <laughs> เออ
เออ สมัยนั้นยังขี้เมาอยู่ใช่ไหม เราก็คิดในใจเอ้ยทั้งร้องเพลงให้ทั้งแบบได้สบตากันตั้งหลายรอบใช่ไหม
ใช่แล้วโมอ่ะก็คือชอบผู้ชายแนวประมาณนี้อยู่แล้วนะแต่ก็คือแบบ
คือตอนนั้นยังมองว่า
เรา
เท่อยู่
เออเรา
แล้วตอนนะ
เฉยๆ
<laughs>
เราก็แบบนั่งอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราแต่คือเราไม่เคยคุยกันเลยเนาะ
อืม
แต่ก็คือแบบเธอก็อาจจะแบบชอบเขาแบบในใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมส่
ใช่เขาชอบเขาก็บอกเพื่อนเขาด้วย
วนตัวโมอ่ะก็นั่งอยู่กับเพื่อนแล้วก็จะเหมือนกับแบบว่า เฮ้ยคนนี้มาว่ะอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ คนนี้มา
เออ คนนี้มาแล้ว
แล้วเธอก็
แล้วก็สะกิดขาเพื่อนแบบของฉันนะของฉันนะอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกของฉันนะของฉันนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็คือเล่นๆอ่ะเออเพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะมาได้เป็นแฟนกับนักดนตรีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบ
อืม
คือในใจอ่ะผู้หญิงอ่ะคิดไว้แล้วแหละว่านักดนตรีอ่ะเป็นเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยต้องเจอผู้หญิงกลางคืนเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่คิดว่าเราจะแบบจะไปคบไปอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยไง
อืม
ก็คือเหมือนเขามาร้องเพลงเราก็แบบแซวไปตามภาษาก็อยู่มาจนวันนึงโมก็ได้ดอกกุหลาบจากผู้หญิงคนนึง ก็คือเป็นเจเนี่ยแหละโมก็เหมือนรู้
ไม่ใช่เด็กเสิร์ฟเด็กขายดอกไม้
เอา
น้องจำอะไรไม่ได้เลยนะ
เอาเหรอ
โอ้
เอาใหม่
น้องจำเรื่องอะไรเกี่ยวกับเขาไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้
นิวแบบหลายรอบแล้วไงเจอหลายรอบแล้วไงแล้ววันนั้นแบบไม่ไหวแล้วแล้วเพื่อนโต๊ะเรามันก็เยอะด้วย ก็แบบอยากโชว์เพื่อนด้วยแหละ
เมาไว้เหรอ
เมานิดนึงด้วยแหละก็เลยกล้า
ก็คือกล้า
แล้วก็บอกเพื่อนหลายครั้งแล้วว่าคนเนี้ย ถ้าได้เป็นแฟนนะรักแท้เลย เขาบอกกับเพื่อนเขาทุกคนเลยก็เลยให้เด็กเสิร์ฟเอาดอกไม้ดอกกุหลาบไปให้พอเธอได้แล้วไง
เขาก็ไม่สนใจอ่ะ
แล้วก็ทำหักด้วย
คือ ใช่จำได้อันนี้จำได้
แล้วนิวก็เลยให้รุ่นพี่นิวไปขอเบอร์มั้งใช่ไหม
มันตอนนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าได้คุยกัน
แล้วโหช่วงแรกๆนะมันก็เหมือนหลายๆคนนะคบกันใหม่ๆคุยกันทั้งวัน ใช่ไหมแบบเธอไปทำงานอยู่แล้วเขาแบบชีวิตเขามันว่างไงกลางวันนักดนตรีมันไม่ได้ทำงานอ่ะก็แชทคุยกันตลอดคุยไลน์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วจนนิวอ่ะมาเป่าสมองโมว่าให้โมเลิกทำงานประจำ
หืมเผ็ดมากเลยอะ
อ๋อโมก็เลยได้เลิกทำงานประจำโมทำอยู่ประมาณ เดือนหรือ2 เดือนเนี่ยแหละ หลังจากที่คบกับนิวแล้วนะทุกคน
โดนเขาเป่าหูให้ออกเพราะอะไรเพราะให้ป่าเลี้ยงแทนใช่ไหมนิ้วสายเปย์
นั่นแหละก็เลยได้คบกันมาจนถึงทุกวันนี้นะทุกคนนะแต่ว่าถ้าจะพูดถึงสมัยนั้นน่ะคือโมก็เป็นคนติดเพื่อนนะแล้วก็แบบเป็นคนที่แบบ
อืม ปาร์ตี้อ่ะ
ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยอยู่กับเพื่อนแบบเลิกงานมาเอาแล้ว
เป็นธรรมชาตินะเหมือนแบบว่าเราต้องใช้ชีวิตวัยรุ่นอ่ะอย่างนิวอ่ะโหก็ขี้เมามาแบบ ทุกวันอ่ะเคยแบบทุกวันจนแบบนะ
ทุกวันถึงเช้าเลยด้วยเนาะเธออ่ะ
ใช่ ทุกวันนี้กินแต่ว่านานๆทีเลยเพราะว่าแบบ
ร่างกายด้วยไม่ไหว
โห ตื่นมาแล้วแบบมันไม่ไหวมันแบบ
เพลียเลยนะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่าโอ้โหเมื่อก่อนอ่ะเลิกงานดื่มเลยแล้วก็แบบโหกว่าจะกลับก็แบบประมาณตี 2ตี 3อ่ะแล้วก็ต้องตื่นไปทำงานแบบประมาณตี 5 6 โมงอย่างเงี้ย
แล้วก็ไหว
คือไหวอ่ะไหวเลยอ่ะช่วงนั้นคือเขาแบบปาร์ตี้บ่อยมากจนคนขายลูกอมอ่ะคือจำเขาได้
คนขายลูกอม <laughs> เออชอบไปอุดหนุนเขาใช่ไหม
ใช่เราชอบกินลูกอมอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปเราก็จะแบบเขาก็รู้แล้วเขาก็จะเดินมาแล้วอย่างเงี้ยเราก็ต้องซื้ออ่ะมันเหมือนมันเป็นแบบเหมือนธรรมเนียมอะไรสักอย่างอ่ะเออถึงเราไม่ซื้อเพื่อนก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็คือจำหน้าได้คือกลุ่มเนี้ยจำได้พอบางวันโมเลิกงานมาอย่างเงี้ยคือร้านเขาก็ยังไม่เปิดใช่ไหมโมเลิกมาถึงเวิร์กนั้นอ่ะก็ประมาณ5 โมงเย็นคนขายลูกอมออกมาจากไหนไม่รู้ เขาก็บอกพี่วันนี้เข้าร้านเหมือนกัน เอออะไรอย่างงี้ก็มีนะ
เขาก็ต้องทำยอด
เคยคิดที่จะไม่ซื้อนะแบบไม่มีตังค์วันนี้ไม่มีตังค์เซ็นไว้ก่อนก็ได้พี่ <laughs> มีแบบเซ็นน่ะให้เซ็นน่ะแล้วเราก็ต้องเอา <laughs> แล้ววันหลังก็มาจ่ายเขาอะไรอย่างเงี้ย
มันแสบจริงๆ
อืม
ใช่คนที่อุ้มลูกปะ
เออ เซ็นไว้ก่อนก็ได้พี่ก็คืออ้างไม่ได้แล้วว่าไม่มีตังค์ สนุกมาก่อนแต่เดี๋ยวนี้ก็ด้วยแบบเราย้ายมาอยู่นี่ด้วยเนาะแล้วก็แบบแล้วช่วงกินบ่อยมันก็แบบไม่ไหวอะร่างกายนั่นแหละอย่างที่บอก
อืมเมื่อก่อนนะสนุก มันไปตามอายุอะนะ
อืม
แบบพอเราเริ่มวางแผนชีวิตเริ่มสร้างอนาคตอะมันก็จะแบบ พวกของแบบอะไรพวกเนี้ยมันก็จะห่างๆไปเองโดย
ห่างไปเองโดยอัตโนมัติ
ธรรมชาติคัดสรรน่ะ อืม
กินได้นานๆทีบางทีเพื่อนนัดอะไรเงี้ย
อืมแต่เขามีเหตุผลอยู่นะที่เขาให้เธอออกจากงานอะ
เพราะ
เพราะว่าเธอไม่มีเป้าหมายในชีวิตอะ
เอาอีกแล้
<laughs>
ว
เธอไม่มีความฝันเธอไม่รู้ว่าเธอจะต้องทำอะไรเขาก็เลยมองว่า
ใช่เมื่อก่อนอะเมื่อก่อนโมก็ไม่ได้คิดถึงขนาดเนี้ยคิดว่าทำงานออฟฟิศก็ทำไปทำไปวันๆ
อืม
เงินเก็บก็ไม่มี จริงๆนะทุกคนทุกคนเป็นไหมแบบอันเนี้ยโมพูดถึงส่วนตัวโมนะคือก็กินกินไปวันๆน่ะแต่ก็คือเงินเก็บเงินอะไรไม่มีแล้วพอไม่มีแล้วเราก็ไม่ได้คิดถึงอนาคตว่าเอออนาคตฉันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยไม่ได้วางไว้อะแค่แบบมีกินไปวันๆ
ก็พอแล้ว
ก็พอแล้ว ก็มากพอแล้วอย่างเงี้ยเออ อ๋อเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะอะไรก็เลยมันเป็นช่วงจังหวะที่โมเบื่อด้วยแหละเบื่อแบบว่าจริงๆอะโมทำงานออฟฟิศมาประมาณแบบเกือบ10 ปีเลยนะทุกคนตั้งแต่เรียน
แต่เปลี่ยนงานมาเรื่อย
ใช่ทั้งงานออฟฟิศงานโรงแรมงานอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทำ
ๆเคยทำอะไรมาบ้างไหนยกตัวอย่าง
ก็เป็นงานออฟฟิศงานเอกสารอะไรอย่างเงี้ยปกติ
มันมีคลิปไปใบหยกเธอบอกเธอเคยทำงานที่โรงแรมใบหยกด้วย
เคยทำงานที่โรงแรมใบหยกเป็น catering หรือว่าจัดเลี้ยงแต่ว่าโมจะบอกว่าโมโชคดีนะเวลาโมเข้าไปทำงานที่ไหนอ่ะมีแต่คนเอ็นดูโม
อืมเพราะเธอเป็นคนดีอะ
คือที่ทำงานอ่ะคือทุกคนที่เข้ามาหาโมอ่ะ คือเขาพร้อม support โมทุกคนอ่ะไม่เคยเจอคนไหนที่ไม่ดีเลยตั้งแต่ทำงานมา
แล้วเคยทำงานอะไรแบบแปลกๆสุดไหม
ไม่มีส่วนมากก็เป็นเอกสาร
อืม แล้วเขาบอกให้ออกจากงานแล้วเป็นไง
จริงๆเขาอยากออกนานแล้วแต่ว่ามันเหมือนมันอ้าวแล้วถ้าเราออกเราทำไมจะต้องไปหางานใหม่มันก็เป็น loop เดิมอย่างเงี้ย
อืม
นึกออกไหม loop เดิม loop เดิมแล้วก็แบบจำซ้ำๆซ้ำเจคือยอมรับว่าเบื่อมากมันไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะ แต่สำหรับโมนะสำหรับชีวิตโม
ก็ถ้าน้องทำงานที่น้องไม่ได้ถนัดไม่ได้รักอะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
จนนิวให้ออกแล้วก็โมจังหวะโมเบื่อด้วยอะไรเงี้ยก็เลยออกแล้วก็เลยมาอยู่กับนิว แต่ช่วงแรกนิวก็ support โมตลอดนะ โมก็รับงานอีเวนต์นั่นแหละที่เหมือนเคยเล่าไป
เผ็ดมากดูดีจะหมดแล้วเนี่ย
อิ่มแล้ว
เยอะมากเลยนะวันเนี้ยเขารู้สึกว่ามันเยอะมาก
เอาน้ำเปล่าดีกว่า
เอาอะไรมาอีกเนี่ย
ดูเรียน ซื้อมาน้อยๆไง
เหม็น แล้วเธอคิดว่าเธอชอบเขาตอนไหนเธอคิดว่า
เขาชอบตอนเธอร้องเพลง
ตั้งแต่เขาขอไลน์เธอเธอคิดว่าเขาจีบเธอติดตั้งแต่เมื่อไหร่ เอาแบบจริงๆเลยนะ
ติดเหรอ ไม่รู้อ่ะแต่คิดแต่ว่าคงไม่แบบไม่ตอนแรกๆอ่ะไม่ใช่ช่วงแรกๆอ่ะ เพราะว่าเขาคิดว่าเธอยังเจ้าชู้อยู่เขาคิดว่าเธออ่ะยังแบบเหมือนคุยกับเขาเล่นๆอ่ะ
ช่วงที่คุยแรกๆก็ไม่เหรอ อ๋อ
เขาก็ยังไม่ได้แบบจริงจังหรือเทใจอะไรขนาดนั้นอ่ะ แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าตอนไหนที่เขาแบบเชื่อใจเธอ เพราะว่าเธอมันเป็นไอ้คนหลายใจ
อืมเขาจำได้เขาอะก็ไปเคลียร์กับผู้หญิงทุกคนตั้งแต่ตอนที่เขายังจีบเธอไม่ติดเลยด้วยซ้ำอะ
เคลียร์ด้วยเหรอ
อืมเคลียร์ดิว่าเขาอะจะไม่คุยแล้วนะเจอคนที่ใช่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าผู้หญิงคนนั้นพูดถึงเขาอะก็คงด่าเขาเลยอะบางคนเขาก็แบบ
ทำไม
หายไปเลยอะแบบบล็อกไลน์แล้วก็หายไปเลยอะแล้วก็แบบติดต่อไม่ได้อีกเลยก็มี
อืม
<laughs> อ่ะเขาก็ไปเคลียร์หมดที่เธออะไว้ใจเขาเพราะว่าเขาอะให้เธอเช็คทุกอย่างของเขาได้ไงจำไม่ได้เหรอเธอก็เลยเชื่อใจเขาถูกไหม
ไม่เชื่อแล้ว
เอ้า เหม็นทุเรียนน้อง จุ้งก็เหม็น โอเคครับ คลิปนี้ก็มาแบบว่าพอหอมปากหอมคอแค่นี้เนาะ
ลาไปแล้วกับเมนูตำมั่วกุ้งสดสุก
กุ้งสุด กุ้งสุกสด
<laughs> นั่นแหละนะ ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โมกับนิวด้วยนะกับช่อง MENOW นะจ๊ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า มีนาว